รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีเมษนะครับเป็นหนึ่งใน
ราศีประเภทสัตว์สีเท้านะเขาเรียกว่าปัสสาวะ เกณฑ์นะครับก็ให้ผลดีเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับเอาละเรามาดูกันนะชาวราศีเมษเนี่ยจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารก็ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเกษตรแล้วเราก็เข้มแข็งนะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ในช่วงนะครับของวันที่1ถึงวันที่23เนี่ยตัวเราเองเนี่ยเป็นเกษตรและเข้าฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่เป็นฤกษ์ดีทำอะไรยังไงเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเข้มแข็งและสำเร็จในชีวิตได้ นะครับหลังจากนั้นนะฮะในวันที่11จนถึงวันที่17เนี่ยจะเข้านวางผูกเอกจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีในช่วงของเดือนนี้นะครับคิดอ่านกันอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ดีนะครับในวันที่18จนถึงวันที่23เนี่ยก็เข้าโจโลฤกษ์ นะเริ่มจะเข้าฤกษ์โจแล้วและหลังวันที่24เป็นต้นไปก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะและไม่อยู่ในเรือนการเงินอีกเอาละนะเท่ากับว่าชาวราศี นะครับเมษตอนนี้ตัวเราเองค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเองก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงิน ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินและดันไปกุมกับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนลาภะเนี่ยก็เงินทองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะถ้าดาวสองดวงนี้ไม่เป็นกาลกินีจรนะ การเงินน่าจะสดใสการเงินน่าที่จะดีแหละนะถือว่ามีการเขาเรียกประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินได้อย่างดีเลยนะถือเป็นจังหวะที่ดีเอาล่ะทีนี้เรามาดูในเรือนของการเงิน นะดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระศุกร์ นะในราศีพฤษภ นะครับวิ่งเข้ามานะ มาเป็นอุดมเกณฑ์นะครับนะอยู่ในเรือน ในราศีมังกร นะในราศีมังกรเนี่ยถ้าเรามีเลขนะครับพระอาทิตย์เลข1พระจันทร์เลข2พระอังคารเลข3นะครับแล้วก็ พระ พฤหัสนะ ถึงจะได้ตำแหน่ง อุดมเขาเรียกว่าถึงจะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับแต่ถ้าเป็นดาวพระศุกร์นะถ้ามีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระศุกร์อยู่ในภพที่10นะครับคืออยู่ในภพที่6กับภพที่10เนี่ยเราจะเรียกว่าอุดมเกณฑ์ถ้าว่า ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินนะกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเป็นอันเดียวกัน มาเป็นอุดมเกณฑ์นั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมษคุณจะได้ผลดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับคุณจะได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองหรือคนไหนที่ไม่มีแฟนคุณมีเกณฑ์ที่จะมีแฟนได้ เห็นไหม ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับการเงินอยู่ในเรือนของกัมมะก็อ่านง่ายๆเลยนะการเงินได้จากการงานนะยิ่งถ้าเรามีงาน เยอะงานมากงานดกเราก็สามารถประสบผลสำเร็จในเรื่องของ นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการงานได้สบายๆนะอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยเวลาดาวที่มีตำแหน่งพิเศษอะอย่างเช่นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อะไรพวกนี้ก็จะส่งผลให้เดือนนั้นเนี่ยที่ดาววิ่งเข้าไปอยู่เนี่ย มักที่จะให้ผลดีนะถ้าไม่ไปสัมพันธ์กับดาวร้ายๆหรือสัมพันธ์กับกาลกินีส่วนใหญ่จะให้ผลดีมากๆนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ทีนี้เนี่ยด้วยดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยมีดาวกองกันอื้อซ่าเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั่นหมายถึงว่าเหนื่อยมากเกี่ยวเรื่องของการงานแต่เหนื่อยแล้วมันก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเหมือนกันนะเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับก็การเงินก็ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยไปกุมดาวเยอะเลยกุมอะไรบ้างล่ะอ่ะทีละตัวเลยนะไปกุมกับดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนอะไรปุตตะการเงินงอกเงยจากการลงทุนการเงินงอกเงยจากการมีปฏิสัมพันธ์นะ การเงินงอกเงยจากการริเริ่มทำนู่นทำนี่นะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนการเงินไปกุมกับดาวเจ้าเรือนเขาเรียกสหชะการติดต่อ นะแล้วก็ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอรินั่นหมายถึงว่าตัวเราเองการเงินของเราเองเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้จากการติดต่อเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เขามีปัญหาคนที่เขาเดือดร้อนนะก็ทำให้เราได้เงินได้ทองให้เราประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินได้ นะดาวเจ้าเรือนการเงินยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนพระเสาร์ นะครับที่เป็นเกษตราธิบดีเลยนะเจ้าเรือนเข้มแข็งก็คือการงานเข้มแข็งคนไม่มีงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไม่ขี้เกียจนะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องหาเท่าที่คุณหาได้นะคุณต้องมีการเดินทางปรึกษานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะเราไม่นอนอยู่บ้านเฉยๆรอโชคชะตาเราก็ต้องลุยด้วย ถ้าเราทำเหตุการณ์อย่างนี้เรามีโอกาสที่จะสำเร็จนะดาวของเราเองเนี่ยนะดาวพระศุกร์เองก็ยังไปเจอกับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จอันนี้ถือว่าดีเลยเนี่ยสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะอันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของ หน้าที่การงานตำแหน่ง ตรงเนี้ย ก็ต้องบอกว่า สุดยอดแล้วดีนะครับเอาละต่อไป นะดาวเจ้าเรือนการเงินไปแล้วต่อไปดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็วิ่งเข้ามาเป็นอุดมเกณฑ์เองอีกนะอยู่ในเรือนของกัมมะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่แฟนนะในสายงานเดียวของคุณ นะเช่นทำงานในเครือข่ายกันหรือบริษัทเดียวกัน นะหรือมีวิถีชีวิตที่ต้องเจอกันอะไรประมาณนี้คุณสามารถที่จะมีแฟนเป็นลักษณะประมาณนี้ได้นะแล้วคุณถ้าจะได้แฟนในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนขยันนะครับในเรื่องของการทำมาหากินเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือน ปัตตนิวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของการงานนะก็คือแฟนเราเนี่ยขยันขันแข็งในเรื่องของการหาเงินหาทองนะและแฟนเรายังไปกุมอะไรล่ะแฟนเรายังไปกุมกับดาวเจ้าเรือน นะครับ พระเสาร์เขาเรียกว่าเป็นเกษตร นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถเป็นเจ้าของบริษัทเป็นคนมีเงินมีทองเป็นคนที่ ร่ำรวยได้นะครับก็มีเกณฑ์นะคุณมีเกณฑ์ที่จะไปเจอคู่ครองนะครับที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียง นะเป็นคนที่มีความสำเร็จเป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณธรรมนะตามความหมายพฤหัสนะแต่อาจจะมาจาก แดนไกลนะเพราะว่าอีกเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศเนาะดาวพฤหัสนะมาจากแดนไกลมาจากต่างประเทศนะหรือมีการติดต่อแชทไลน์คุยกันแล้วก็เป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับบางคน ก็มีความเป็นไปได้เพราะดาวตัวนี้เขาเรียกว่าเรียกตำแหน่งองค์เกณฑ์เนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้ว นะเนี่ยแค่ดาวสองดวงนี้เป็นองค์เกณฑ์เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ย้ายเข้ามานะไปอยู่ในเรือนลาภะนะก็จะเป็นช่วงที่ การเงิน หรือแม้แต่คู่ครองก็จะประสบผลสำเร็จดี นะเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ดาวเดินสวยดาวไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่จะโอเคแหละ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่ จะดีมากเลยนะแล้วไปกลุ่มกันอะไรไม่กลุ่มไปกลุ่มกับอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับสิ่งใหม่ๆไอเดียจินตนาการการริเริ่มอะไรต่างๆการเงินก็งอกเงยเพราะการเงินนะไปกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไอการเงินงอกเงยได้แล้วงอกเงยอยู่แล้วนะดาวเจ้าเรือนปัตตนิมากลุ่มกับดาวเจ้าเรือนปุตตะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ มีคู่หรือมีแฟนคนที่อายุน้อยกว่าหรือมีแฟนที่อยู่ในผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้อง นะหรือเราคนที่เราเคยช่วยเหลือคอยผลักดันอะไรประมาณนี้แล้วซึ้งใจกันเนี่ยก็มาเป็นแฟนกันได้อะไรประมาณนี้นะแล้วคู่นี้ก็เป็นคู่สมพลก็ให้คุณกับดวงชะตานะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเอาละต่อไป เรามาดูเรือนการงานเนาะ เรือนการงานก็คือดาวพฤหัสบดี <coughs> โทษทีเรือนการงานก็คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นเกษตรนี่คือเรียกว่ามั่นคงมาจนถึงปี66เลยอะนะถ้าเรือนนี้บังเอิญไม่แจ็คพอตนะ ในราศีมังกรไม่เป็นกาลกินีจรนะมักที่จะให้คุณมากกว่าโทษ นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตร นะครับแล้วไปกลุ่มอยู่กับดาวทั้ง อะไรพระศุกร์นะได้อุดมเกณฑ์พฤหัสได้องค์เกณฑ์นะดาว พระพุธเองก็มาจากการติดต่อ นะดาวพระอาทิตย์เองก็มาจากเรือน ปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะให้ผลดีหลายอย่างโอเค ไอ้มุมเบื่อไอ้มุมเซ็งหรือไอ้มุมที่มันมีปัญหาก็มีเพราะว่าเอาละดาวเจ้าเรือนการงานของเราคือดาวพระเสาร์เนาะไปกลุ่มกับดาวพระพุธนะครับที่เป็นเจ้าเรือนอริและดาวคู่นี้เขาเป็น คู่สมพลคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไป เจรจาการค้าธุรกิจไปร่วมหุ้นร่วมทุนนะมันก็มีการติดต่อประสานงานนู่นนั่นบางทีมันปวดหัวแต่ว่าไอการร่วมมือลักษณะประมาณเนี้ยนะเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปบริการเข้าไป take care เนี่ยทำให้คุณเนี่ยประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินนะ อีกส่วนหนึ่งนะดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับกัมมะกุมวินาศก็มีการ ค้าการขายกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการส่งออกการเดินทางการเคลื่อนย้าย นะก็มีหรือการงานเข้ามาโดยไม่คาดฝันแต่ในขณะเดียวกันวินาศ กุมกับดาวเจ้าเรือนกัมมะนะมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเรื่องของการเงินแต่ถึงจะเสียหายยังไงมันสามารถผ่านพ้นไปได้เพราะดาวเจ้าเรือนเข้มแข็ง เป็นเกษตรดูแล้วเหมือนจะ แย่ๆเซเซอะไรอย่างนี้นะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ นี่มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรน่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการงานนี่ค่อนข้างที่จะนะครับใสอยู่พอสมควรนะครับต่อไปเรามาดูดาวที่ราหู ดาวราหูเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระกุมกับตัวเราเองกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ต้องบอกว่าการเงินงอกเงยความสำเร็จอะไรต่างๆแต่โอเคอะราหูดำหน้าแล้วเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ค้นทรัพย์เข้าก็ได้ค้นทรัพย์ออกก็ได้ถ้าค้นทรัพย์เข้าเนี่ยน่าจะเป็นการกินีจรพระราหูนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนเข้าเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเดชสีมนตรีนะแต่ว่าเด่นไปทางด้านมนตรีมากกว่าถ้ามนตรีคือแปลว่าคนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการเงินไง นะเกี่ยวเรื่องของลาภผลมีการชี้ช่องทางนะว่าไปทำนี่สินะ เงินดีนะอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าชี้ช่องรวยอะไรประมาณนี้นะเราก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จได้นะแล้วเวลาดาวลาภะอยู่กระดุมพระเนี่ยนะให้คิดหาช่องทางอะไรก็ได้ที่ทำให้มันเกิดเงินเกิดทองเกิดมูลค่าเนี่ย นะครับเราก็คิดไปเลยเราก็ทำไปเลยเราก็ดำเนินการไปเลยนะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงก็ถือเป็นจังหวะที่ดีดาวอังคารดาวราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกันอยู่แล้วนะครับให้ผลกันในเรื่องของความ คู่ธาตุแปลว่ามั่นคงอะแหละถาวรเหนียวแน่น นะครับแต่ว่าเป็นธาตุลมนะก็คือไปไปมามามาเร็วไปเร็วนะครับเวลามาก็เก็บให้อยู่เนาะนะครับนะเพราะว่ามาไวไปไวตามความหมายธาตุนะตามความหมายธาตุลม นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี นะครับส่วนดาวพระเกตุเนี่ย ที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยก็โทษทีที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาดาวพระเกตุตกมรณะเนี่ยโอเคข้อดีสำหรับคนมีเซนส์เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะสัมผัส เกี่ยวเรื่องของสมาธิเกี่ยวในเรื่องของความเชื่อศาสนาหรือศาสตร์เร้นลับศาสตร์พยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยโอเคให้ดีให้ผลดีนะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทำเกี่ยวเรื่องพวกนี้บางทีมันวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของมรณะก็คือการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงความเศร้าโศกเสียใจ นะครับเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเกิดเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระคาถาที่คุ้มครองก็น่าจะเป็นคาถามาตรฐานก็คือคาถาชินบัญชรนะที่เขาสวดกันบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคาถาที่ อัญเชิญนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเราหรือมาคุ้มครองเราเนี่ยอะไรประมาณนี้พระเกศก็ จากที่ร้ายๆก็จะให้คุณเราเนาะนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาละอย่างมฤตยูเนี่ยอยู่มา7 ปีแล้วทับลัคนา อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนบ้างนะครับในบางครั้ง นะอาจจะแปรปรวนอาจจะมีความรู้สึกวีนเหวี่ยงบ้างนะก็ ถ้าดาวอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจร นะครับก็อาจจะวีนได้อาจจะเหวี่ยงได้จะส่งผลให้ดาว มฤตยูเนี่ยกระตุ้นนะครับนะทำให้เดินทำให้หงุดหงิดระมัดระวังตัวอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับนะเอาละส่วนดาว พระพุธเองเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนอรินะ อริเข้ามาอยู่ในเรือนการงานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานให้แปลเป็นเรื่องของการ take care ดูแลเอาใจใส่นะอีกเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชาสหชาวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคมสังคมรู้จัก นะได้รับผลดีได้รับการตอบรับจากสังคมนะเกี่ยวเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์หรือเราทำเกี่ยวกับงานอะไรเนี่ยก็จะได้รับผลดีนะอันนี้ก็ถือว่าก็เป็นจังหวะที่ดีนะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูนะดาวพระจันทร์กันบ้าง ดาวพระจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะที่แปลว่าการศึกษาอาคารบ้านเรือนสถานที่นะครับญาติผู้ใหญ่ บ้านเรือนรถอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงของวันที่1นะครับจนถึงวันที่3เวลา 7:00 น.นะครับ38 นาที ก็ต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนอริให้เจ้าชะตาระวังเกี่ยวในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะหรือของใช้ในบ้านอาจจะชำรุดนะบางทีเราอยู่คนเดียวนะเป็นโสดอยู่คนเดียวนะบางทีเอาละเดี๋ยวนู่นเสียเดี๋ยวนี่เสียมีเหตุให้ซ่อมบ้านซ่อมรถ นะเพราะพันธุเนี่ยไอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเอาละหลังนั้น นะในวันที่3นะครับจนถึงวันที่5เวลา 11:02 น.นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิมีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่จะ มีปฏิสัมพันธ์หรือไปไหนมาไหนกับเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยนะมีเกณฑ์ที่จะสนิทสนมบางทีญาติชวนไปเที่ยวนู่นชวนไปทำบุญชวนไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับมีเกณฑ์เพราะว่าเวลาพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตานีเขาเรียกไปกับญาติไปกับพี่น้องไปกับอะไรประมาณเนี้ยนะครับเอาละต่อไปพันธุมรณะ นะครับช่วงนี้ ในช่วงนะครับในราศีพิจิกวันที่5ถึงวันที่7 13:34 น.ช่วงนี้พันธุมรณะก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องนะหรือเรื่องของสุขภาพนะญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับนะหรือพันธุมรณะเนี่ยมันมีเกณฑ์เสียหายข้าวของนะครับในบ้านเสียหายอะไรต่างๆนะหรือถ้าหนักขึ้นใหญ่เนี่ยบางที นะครับพันธุมรณะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะรักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะครับมีเกณฑ์ที่จะรักษาพวกบ้านรถที่ดินต้องเอาไปขายเอาไปจำนองไปอะไรเงี้ยนะในกรณีคนที่จำเป็นต้องใช้นะครับมันก็มีเกณฑ์อยู่ นะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูอันนี้เริ่มจะดีแล้วตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่9เวลา 16:07 น.นะพันธุไปสู่พระเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคอยช่วยเหลือสนับสนุนอะไรต่างๆถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับต่อไปเข้าไปในราศี นะครับมังกรภพกัมมะเขาเรียกพันธุไปอยู่ในเรือนของกัมมะ นะครับในช่วงของวันที่9ถึงวันที่12เวลา 19:32 น.นะ ตามภพเรือนแล้วเนี่ยเวลาพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะสามารถใช้บ้านนะเป็นโฮมออฟฟิศได้หรือทำงานอยู่ ในบ้านไม่ต้องเสียค่าเช่านะเกี่ยวเรื่องผลประกอบการเป็นการริเริ่มที่จะทำอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าให้ผลดีบางคนเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่นะญาติพี่น้องเข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุนเข้ามา ทำเป็นกงสีอ่ะทำมา เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะแต่ว่าด้วยดาวที่มันเจอกันเยอะเหลือเกินเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งดีและมันก็มีทั้งเสียนะเจอทั้งภพดีเจอทั้งภพเสียเนี่ยแล้วดาวอยู่ในตรงนี้อื้อซ่าเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนพันธุ วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมอันนี้ให้คุณกับดวงชะตาเลย นะครับในช่วงของ นะวันที่12ถึงวันที่14เวลาเที่ยงคืน39นาทีเป็นต้นไปนะถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชค เล่นฉลากออม ฉลากรัฐบาลอะไรประมาณนี้ก็ซื้อเลขบ้าน ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ นะครับอะไรประมาณนี้นะมีเกณฑ์ที่จะให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะเวลาพันธุไปอยู่ในเรือนพันธุเขาเรียกว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะมีความสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์นะบางคนคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเกณฑ์ที่จะเจอหมอดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะรักษาหายมีเกณฑ์ที่จะ ออกสมมติอยู่ในโรงพยาบาลก็มีเกณฑ์ที่จะออกจากโรงพยาบาลได้นะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับต่อไปนะดาวเจ้าเรือนพันธุ เข้าภพวินาศนะในราศีมีนช่วงวันที่14ถึงวันที่16เวลา 8:04 น.ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราอาจจะ คือเวลาพันธุวินาศเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเข้าของในบ้านเนี่ยเสียหายนะหรือญาติพี่น้องเนี่ยนำความลำบากนำความอึดอัดใจอะไรมาให้นะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะนะครับพันธุวินาศนะครับหรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีนะก็มีเกณฑ์เหมือนกันเอาละต่อไป นะเข้าไปในราศีเมษอันนี้ทับลัคเลยพันธุทับลัคเลยในวันที่16จนถึงวันที่19เวลา 17:50 น.นะ พันธุพับลับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจะได้รับผลดีจากอาคารบ้านเรือนสถานที่หลักทรัพย์นะครับอะไรต่างๆนะจะให้ผลดีก็ถือเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับต่อไปดาวพระจันทร์ก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับ นะหลักทรัพย์เยอะหลักทรัพย์มากในวันที่19ถึงวันที่21เนาะเวลา ตี 52 นาทีนะครับพันธุกระดุมพระบางคนเนี่ยได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องทำเหตุทำปัจจัยด้วยนะทำมาก่อนนะมันอาจจะแสดงผลในช่วงนี้นะให้เป็นผลดีนะเวลาพันธุไปกระดุมพระเนี่ยหลักทรัพย์งอกเงยนะครับต่อไปนะในราศีเมถุนในช่วงของวันที่21จนถึงวันที่24เวลา 16:38 น.นะพันธุสหชาช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเอง นะให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะมีมิตรที่ดีเข้าสังคมที่ดีทำให้สังคมรู้จักเนี่ยจะให้คุณกับดวงชะตานะครับต่อไปพันธุเป็นเกษตราธิบดีวันที่24จนถึงวันที่26เวลา 02:38 น.ก็คือได้รับผลดีเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอาคารบ้านเรือนสถานที่ที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยเป็นเกษตรนะก็สามารถพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องได้นะครับในกรณีที่ญาติพี่น้องมีให้เราพึ่งนะ เราสามารถพึ่งพาอาศัยได้ นะครับต่อไปเข้าไปในราศีสิงห์ในวันที่26จนถึงวันที่28เวลา 10:19 น.นะครับ ก็ต้องบอกว่าพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าขยายนะบางคนทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของที่ดินบ้านรถอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะได้รับผลดีเขาเรียกว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะซื้อมาขายไปอะไรต่างๆก็จะให้ผลดีนะเก็บสะสมเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆได้ไม่มีปัญหานะครับก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะเอาละต่อไปในราศีกัน28จนถึงวันที่2เวลา 15:37 น.อันนี้อ่านไปแล้วเอาละดาวของชาวราศีเมษเนี่ย นะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าดวงเราเองเนี่ยเดินดีดาวเจ้าเรือนการเงินเดินดีดาวเจ้าเรือนการเงินกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภผลอันนี้มันก็สุดยอดอยู่แล้วนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ดาวเจ้าเรือนการงานแค่เสาตัวเดียวเป็นเกษตรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะไปจับงานไปเจองานที่แบบเป็นสัมปทานที่แบบว่า โอ้โหผูกขาดกันแบบยาวๆเลยเนี่ยโอเคลีลาอะไรที่มันเข้ามามันอาจจะมีบ้างแต่โดยทั่วไปน่าจะโดนกบหมดแหละนะเพราะว่าดาวแค่ลำพังดาว นะพระเสาร์เป็นเกษตรดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะเนี่ย มาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยได้ทั้งหลับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรต่างๆนะดาวยังได้ทั้งอุดมเกณฑ์ยังได้ทั้งนะองค์เกณฑ์อะไรประมาณเนี้ยนะก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานคุณไม่มีงานคุณมีเกณฑ์ได้งานอยู่นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตามวุฒิตามการศึกษาตามเหตุตามปัจจัยตามเงื่อนไขอะไรต่างๆด้วยนะสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยก็ มีปัจจัยส่งเสริมด้วยนะครับนะดาวหลายๆดวงก็ไปอยู่ในเรือนของลาภะก็คือมีช่วงงาน2งาน3มีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆนะก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือน คู่ครองอะไรเนี่ยก็เดินดีนะก็ถือว่าไม่มีอะไรก็แค่ติงแค่ดาวพระเกตุตัวเดียวเองนะให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะก็จะทำให้แคล้วคลาดสิ่งต่างๆอะไรต่างๆนะครับเอาละยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอให้คนที่แวะมาดูแวะมาชมทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาด้วยผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพักผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกต9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกต9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกต9ก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ